คนที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้เธอมีนามว่าเซอร์คิล่า เธอเป็นนิมหรือว่าพายน้ำที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม เป็นบุตรีของเพอร์ซิสเทพแห่งน้ำ ส่วนคนคนนี้เขามีนามว่ากอคัส กอคัสนั้นเป็นเทพแห่งท้องทะเล เขาหลงรักเซอร์คิล่าอย่างหัวปักหัวปั๊มอยากได้นางมาครอบครอง แต่ตัวเซอร์คิล่าเองนั้นเมื่อเห็นรูปร่างอันอัปลักษณ์ของกอคัสนางไม่ชอบใจเอาซะเลย เมื่อเรื่องเป็นเช่นนี้แล้ว กอคัสจึงไม่มีทางเลือกอื่น จึงไปขอความช่วยเหลือจากแม่มดเซอร์ซี่ เพื่อหวังให้นางช่วยให้ความรักของเขาสมหวังนั่นเอง แต่เมื่อแม่มดเซอร์ซี่นั้นได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด นางกลับหลงรักกอคัสซะเอง แม่มดเซอร์ซี่จึงให้ยากับกอคัสไป1ขวด และได้บอกกับกอคัสว่าให้นำยานี้ไปเทตรงที่แม่น้ำที่เซอร์คิล่าเล่นบ่อยครั้ง และนางจะหลงรักในตัวเขาและด้วยความที่กอคัสอยากได้เซอร์คิล่ามาไว้ในครอบครอง กอคัสจึงโดนคำลวงของแม่มดเซอร์ซี่ กอคัสนั้นได้เทน้ำนั้นลงไปในแม่น้ำที่เซอร์คิล่ามาอาบน้ำ โดยที่กอคัสนั้นไม่รู้เลยว่าสิ่งที่แม่มดเซอร์ซี่ให้มานั้นคืออะไร และแล้ววันหนึ่งหลังจากที่กอคัสเทยาพิษลงไป เซอร์คิล่านั้นก็มาเล่นน้ำตามปกติ แต่ทันใดที่เธอเหยียบน้ำร่างกายของเธอก็ถูกตรึงอยู่กับที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้ และในพริบตาเดียวหลังจากนั้นร่างกายของเธอได้อันตรธานหายไป ในขณะนั้นร่างกายของเธอได้ถูกดูดลงไปในแม่น้ำ เธอพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมา แต่สิ่งที่เธอต้องแปลกใจก็คือท่อนล่างของเธอนั้นได้กลายเป็นหัวสุนัขสี่หัว และขาของเธอก็ได้กลายเป็นหนวดปลาหมึกอันน่าเกลียดน่ากลัว จึงทำให้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เธอไม่ใช่พายน้ำสคิล่า แต่เธอคืออสุรกายน้ำสคิล่า เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับ ในวันนี้นะฮะเรามาในช่วงอวตารรีวิวกับ patch 4.3.5 นะครับผมเป็นอวตารของ Myrmidon นะครับผมเซอร์คิล่านั่นเองนะครับผมราคาเท่าไหร่เอฟเฟกเป็นยังไงเราไปชมกันเลยครับอวตารตัวนี้นะครับเป็นของ Myrmidon นะครับผมอวตารเซอร์คิล่าราคา 600 GC เปิดขายตั้งแต่วันที่ 27 มกราคมถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2561 นะครับผมมาฮะเรามาเข้าการดูรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับอันดับแรกดูรอบตัวก่อนครับอันนี้คือท่าทางของเขานะครับเป็นการหมุนรอบตัวนะฮะแล้วก็มุดลงไปใต้น้ำนะครับแล้วก็จะค่อยๆขึ้นมานะครับผมเป็นการแบบเหมือนเพิ่งตื่นนอนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าสวยงามสำหรับรายละเอียดประวัติอวตารตัวนี้นะครับอ้างอิงมาจากตำนานกรีกนะครับผมเป็นตำนานกรีกนะลอง search หาในวิกิพีเดียได้นะครับผมรอบตัวนะครับเป็นสัญลักษณ์อย่างที่เรารู้กันเลยนะครับมีหมาป่าด้านล่างเป็นปลาหมึกนะครับค่อนข้างน่าเกลียดน่ากลัวมือนี่นะครับถือเป็นเหมือนสามง่ามนะครับผมรูปลักษณ์เหมือนกับแม่น้ำนะฮะเหมือนกับทะเลอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ดวงตานี่ดูสวยงามฮะแต่ก็มีความน่ากลัวแล้วก็ความเครียดแค้นอยู่ในตัวนะครับผมสวยงามฮะผมสีม่วงนะครับผมดูมีความลึกลับนะครับผมตามนั้นเลยต่อไปนะฮะเราจะไปดูฟังคำพูดแล้วก็ท่าเดินกันเลยแล้วกันนะครับผมไปดูครับ
Well, hello there. I can see the water is cold, sailor. If either of you start howling again, I will seriously revoke the squeaky toys.
นะครับผมก็ตามนั้นนะฮะโอเคต่อไปนะครับเรามาดูการโจมตีแล้วก็การใช้ skill กันเลยแล้วกันนะครับมาฮะมาดูกันเลยครับผมอันดับแรกดูการโจมตีก่อนแล้วกันนะครับ
Not a moment too soon.
ดูฮะ นี่ครับผมเป็นการ โยนหอกนะครับผมโยนหอกใส่ศัตรูนะครับผมมีอยู่ท่าเดียวนะฮะคือมือขวาของเขานะครับมี2ท่าสิท่าปากับท่าโยนนะครับผมนี่คือท่าปานะนี่ท่าโยนจะเป็นแบบการตวัดแบ็คแฮนด์กับโฟร์แฮนด์นั่นเองนะครับผมตามนั้นนะฮะเวลาโจมตีจะมีเอฟเฟกต์แบบเอื้อเอื้อนะฮะนี่แล้วก็จะมีเป็นเหมือนออร่าเป็นเหมือนน้ำกระจายขึ้นมานะครับผมตามนั้นเลยต่อไปนะครับเป็น
Behold, sunk 1,000. I will break Circe in half.
skill 1นะครับผม อีกรอบนึงครับ
May they all capsize.
นะครับผมโอเคฮะดูภาพช้ากันครับคราวนี้เป็นเหมือนการใช้พลังวิเศษเนาะเสกหอกเสกแบบเสกสายปลาหมึกใส่เขาเนี้ยปุ๊บขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีเป็นหนวดปลาหมึกนะครับขึ้นมาที่พื้นนะฮะถามว่าสวยไหมก็สวยนะครับแต่มันก็ดูแบบดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะเกิดเขาใช้ได้ครับใช้ได้ต่อไปนะครับเป็นการใช้ปลาไหล
I will investigate.
skill 2นะครับ อีกรอบนึงครับ
Very well.
นะครับผม
You have to prove your worth to me.
ดูอีกฮะ นะครับผมตามนั้นนะครับต่อไปดูภาพช้ากันฮะคราวนี้เป็นเหมือนการใช้ปลาไหลนะก็คือปลาไหลแหละฮะแต่เป็นปลาไหลแบบสีม่วงๆนะครับผมนี่เสกลงพื้นนะครับแล้วเป็นเหมือนกับปลาไหลนะเป็นเหมือนหมานะฮะ เป็นปลาหมึกหัวหมานะครับผมไม่ใช่ปลาไหลนะเป็นปลาหมานะปลาหมาเป็นปลาหมึกหัวหมานะครับผมแล้วโดนตัวศัตรูก็จะมีเอฟเฟกต์น้ำรูปสัญลักษณ์หมาด้วยนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเป็นสัญลักษณ์หมาขึ้นมานะ ดูครับดูนะ ปึ๊บเนี่ยฮะ เป็นรูปน้ำแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของหมานะครับเห็นไหมปึ๊บขึ้นมานะครับผมอ้อนะครับผมเอฟเฟกต์ดีนะฮะเนี่ยสนใจรายละเอียดดีครับต่อไปเป็น
Please break the
skill 3นะครับผม
Not a moment too soon.
อีกรอบนึงครับ
I will investigate.
นี่ครับผมดูภาพช้านะคราวนี้ตอนสไลด์นะครับดูครับ นี่เป็นร่างเงานะฮะเป็นร่างเงาแล้วก็เป็นน้ำนะครับผมสไลด์ไปนะครับผมตามนั้นเลยแล้วถ้าหากโดนตัวศัตรูล่ะดูครับ นะครับผมเป็นเสียงบรุบรุบรุบ
May they all.
รุบรุบรุบนะครับแล้วมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาเป็นน้ำเป็นละอองน้ำนะฮะโอเคก็สวยฮะก็สวยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้สวยแบบขนาดที่โอเวอร์โอวังเท่าไหร่นะครับผม
Circe in half.
โอเคฮะก็ใช้ได้ก็ใช้ได้ดูท่าเดินครับแม่งแบบอลังการมากดูความยิ่งใหญ่แบบอลังการสุดๆครับต่อไปเป็น
May they all.
ulti นะครับผมดูครับ
I will not hold back.
อุ้ย อันนี้เอาเรื่องครับ อันนี้ดูเอาเรื่องมากๆฮะ เย็ดแค่อันนี้สวยครับผม ดูความเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยฮะคือร่างกายของเขานะครับ ขาเป็นหมานะครับ ตรงไหล่ก็เป็นหมานะฮะมือขวานี่เป็นหมาอัปเกรดนะครับ มีเขางอกออกมาด้วย กลับคืนร่างมาฮะโอเคดูอีกรอบนึงครับภาพช้ากันนะครับ บึ๊บนะครับผมเป็นตัวสีแดงนิดหน่อยนะฮะแล้วก็มีออร่าเย็ดแค่นี่สวยฮะโอ้โหดูท่าเดินครับ
Finally!
โอ้โหดูแบบ เอาเรื่องฮะดูเขาเอาเรื่องครับผมต่อไปเป็นการใช้
I will investigate.
Staff of the Master นะให้ดูการโจมตีก่อน
Finally!
skill เปลี่ยนไหม skill ไม่ได้เปลี่ยนนะครับไม่ ได้เปลี่ยนอะไรนะ
Very well.
skill อ๋อแต่ตอนวิ่งนี่เปลี่ยนนะครับผมตอนวิ่งแบบตึ๊ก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 นะฮะโอเคต่อไปเป็น Staff of the Master นะครับผมเมื่อออกมานะครับจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นที่คาถานั่นเองนะครับผมเป็นคาถาขึ้นมาเนาะดูตอน ulti ใหม่อีกรอบนึงครับผม
I will not hold back.
นี่ตอน ulti นะครับตรงหมานะครับจะมีเอฟเฟกต์เป็นเหมือนแบบหมาพ่นไฟได้นะครับผมตอนโจมตีฮะเฮ้ย
Very well.
A little bit of pain never hurt anyone.
อันนี้สวยนี่สวยตอนโจมตีนะครับจะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนมีน้ำกระจายนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์หมาขึ้นมานะครับทุกครั้งที่โจมตีจะมีสัญลักษณ์หมาขึ้นมานะนี่เป็นการเอามือขวาข่วนนะครับผมแล้วก็ต่อยนะครับมีต่อยกับข่วนสองอย่างนะฮะ
Much.
Behold,
โอ้โห
the face that
ใช้ได้ครับผมใช้ได้
I will not hold back.
นี่แต่พอไม่มีคาถาไม่มีคาถาฟ้านะครับจะไม่มีเอฟเฟกต์แบบอลังกะตายห่าไปเลยวัดไหนอีกรอบหนึ่งฮะพอไม่มีคาถาฟ้านะครับจะมีเอฟเฟกต์แบบเป็นแค่หมาเฉยๆนะเห็นไหมเป็นแค่หมาเฉยๆแต่เมื่อเก็บคาถาฟ้ามานะครับจะมีน้ำกระเซ็นขึ้นมาด้วยนะนี่เห็นไหมฮะเป็นน้ำกระเซ็นขึ้น มานะครับผม
A little bit of pain never hurt anyone.
ดูยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับผมตามนั้นเลยต่อไปเป็นตอน
Much.
Smackdown นะครับผม Smackdown เอาร่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับดูครับ
Don't like what you see? You're no prize either. Don't like what you see? You're no prize either.
นะครับผมเอาร่างปกติฮะ
Don't like what you see? You're no prize either. Don't like what you see? You're no prize either.
นะครับผมตามนั้นนะครับโอเคฮะแล้วตอนหลับล่ะครับตอนหลับ
Things were so much better form.
นี่ตอนหลับนะครับเป็นการแบบยืนหลับนะฮะ ulti ตอน
I will not hold back.
หลับ ตอน ulti จะเป็นตอนนอนนะครับผมโอ เคใช้ได้
Not a moment too soon.
ฮะ โอเคครับผมเรามาเริ่มการฆ่ากันเลยแล้วกันนะครับผมไปฟังเสียงกันเลยครับ
Don't like what you see? You're no prize either. I will investigate. May they all capsize. I will not hold back. Not a moment too soon. Very well.
Smackdown.
People are shallow, but the water is deep.
นะครับผมก็ตามนั้นนะ ครับเพื่อนๆให้กี่คะแนนคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็สวยแต่ก็สวยครับผมให้ความออกแบบดูโอเคนะดูโอเคดูท่าทางครับดูท่าทางนี่ครับตอนแปลงร่างนะครับจะเป็นการส่ายตูดดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะฮะแบบย่อเย้ยย่อเย้ยนะครับแล้วก็กลับมาท่าเดิมนะฮะให้คะแนนอยู่ที่
I will investigate.
9.9.5 แล้วกันนะครับเต็ม 10 แล้วกันนะครับผมไปแล้วครับสำหรับวันนี้โอเคมาดูตอนตายกันเลยครับผม เอ๊ะ ไม่มีเสียงร้องอะไรนะครับไม่มีเสียงร้องอะไรนะเดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งฮะโอเคฮะเมื่อกี้ไม่รู้มันบั๊กหรือเปล่านะครับไม่มีเสียงร้องนะดูตอนตายอันนี้เอาแบบร่างต้นนะฮะร่างต้นนะครับดูครับ นะครับผมอันนี้มีเสียงเอื้อแล้วก็ปักคาถาแล้วก็ตายไปนะแต่ถ้าตอนออกอันติมาปั๊บดูนะครับออกอันติแล้วตอนกดอันตินะครับดูนะ เอื้อแล้วก็ตายนะครับผมแล้วกลับเป็นร่างเดิมนะแต่ถ้าเกิดมีคาถาฟ้านี่รู้สึกจะบั๊กนะฮะ เนี่ยฮะ ตอนตายตอนมีคาถาฟ้าจะบั๊กนะครับผมจะบั๊กนิดนึงนะฮะจะเอฟเฟกต์จะหายไปเลยแล้วก็ไม่มีเสียงร้องนะครับแล้วตอนตายก็ไม่เหมือนตอนไม่มีคาถาฟ้านะครับผมเพื่อนๆมีกี่คะแนนคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับผมโชคดีครับ